วันนี้น้องกวินมัดผมจุกสีชมพู ใครว่าน่ารักยกมือขึ้น น่ารักไหมครับ
ไม่
กวินยกมือสิกวินน่ารักไหมยกมือขึ้นคร
ไม่
ั บ ไม่เหรอ กวินชื่ออะไร
อืม
น้องกวินท่องเลขได้ไหม ลองนับหนึ่งสิ
ไม่
ไม่ได้อ๋อแล้วทำอะไรได้บ้าง ร้องเพลงได้ไหม
จิน จิน
อ๋อกินจิ้นได้ กินเส้นก๋วยเตี๋ยวได้ไหม
จิน
จิ้นโอ้ชอบกินจิ้น น้องกวินทำตาหวานให้หน่อยสิ
จิน
เอ๋ทำหน้าหล่อๆสิ เอ็กหล่อหน่อย อุ้ยอ่ะ bye bye คุณผู้ชมก่อน จุ๊บส่งจุ๊บส่ง ตาหวานหน่อยตาหวานหน่อย ตาหวานหล่อๆเอ๊ะอุ้ยอันนั้นตาโบ ตาโบน่ากลัวจังเลยครับ ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาตาโบนะไหนดูกล้องไหนดูกล้อง ว้ายน่ากลัวจังเลย คุณแม่จะวางแล้วนะ
ไม่
อ๋อให้อัดต่อเหรอ อัดใครเนี่ย น้องอะไรนะน้องชื่ออะไรนะ
นั่ง นั่ง
กวิน
ยิน
ยายชื่ออะไร
อายา
อ๋อยายล่าตาอะไร
ยา
ตาอะไร
ตายัน
ตาเลิศ
ตายศ
อ๋อปู่อะไร
ปูปัน
อ๋อย่าอะไร
ยาปัน
ย่าล่า
ยายา
พ่อชื่ออะไรพ่ออะไร
ปบอัน
แม่อะไร
ปะมะมัด
อ๋อแล้วพี่ชื่ออะไรพี่อ้ายอะไร
อิน
อ้ายพาคิน
อาอิน
อ๋อแล้วมีแม่อะไรอีกนะที่บ้านแม่แพงแม่อะไรนะ แม่นอมกับพ่ออะไรนะ
มัม
กับพ่ออะไร
แม่
แม่นอมกับพ่ออะไร
แม่ มัด
พ่อทำ แล้วมีพี่อะไรอีกพี่เชียร์
แม่มัด แม่มัด
แม่มัดอย่างเดียวเลย
เจ
อ๋อพี่เชียร์แล้วมีพี่อะไรพี่บีม พี่แพมมีไหม
ไม่
พี่แพม
เจ
อ๋อเจ แล้วมีใครอีกนะ ไอหมาน่ะชื่ออะไรนะ
หมา
หมาไม่ต้อยชื่อไอยังมอมอะไรนะ
ช่วย หมามา
มอมแม
แม่
มเอ้ยคิดถึงมอมแมมไหม โอ้คิดถึงมอมแมม
แม่มามัม
โอ้แมมมัมมัมกับกวินเหรอครับ คิดถึงไหมเราไปเที่ยวหามอมแมมเนาะ โอเคแม่วางแล้วนะ บ๊ายบาย
เออ
พอแล้ว
ไม่
กวินไม่พูด
นั่ง
ไปตีนใครเนี่ย
นั่ง
ตีนใคร
กิน กินดิน
นี่ใครใครอยู่ในนี้
อิน
มีพัดลมด้วย